วันนี้ขอพาทุกคนมากินขนมไทยหน้าตาหรูหราไฮโซ ชื่อเนี่ยไพเราะเพราะพริ้งทุกชิ้นที่ร้านชฎานะทุกคน สาขา Icon Siam ชั้น G นะจ๊ะ ก็คือขนมที่เนี่ยนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีบางชิ้นที่อาจจะแพงกว่าเพื่อนนิดหน่อย อย่างเช่นอาลัวทุเรียนเป็นต้น ซึ่งฉันก็ไม่พลาดที่จะต้องหยิบน้องเขามาด้วย ตัดสินใจกันได้แล้วก็หยิบตามที่ชอบ หยิบตามที่ใช่ หยิบที่อยากกินมาเลยจ้า ฉันก็หยิบมาเลย 12 ชิ้นก็พอ จะกินทั้งหมดฉันก็คงจะไม่ไหวอะนะ แต่ละอันก็คือประณีตที่สุด อ่ะ ดูเลยจ้ะว่าได้อะไรมาบ้าง สีน่ารักเนาะ อันนี้คือที่ฉันชอบนะ ทุกคนจะเอามา recommend อันนี้คือช่อม่วงหวาน ก็คือไส้ข้างในเป็นมะพร้าวขูดไส้หวานนะจ๊ะ อร่อย อันนี้ก็คืออาลัวทุเรียน ก็คือกลิ่นทุเรียนเนี่ย จึ้งสุดจึ้งอะไรขนาดนั้น ต่อมาก็คือหินฝนทอง อันนี้ก็คือเป็นแป้ง เป็นถั่ว เป็นงา อันนี้ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็งงๆอะนะ ต่อมาก็คือบัวหิมะ อันนี้เป็นข้างในเป็นไส้เค็ม ข้างนอกเป็นนิ่มๆอะ ก็อร่อยดี ไม่เคยสัมผัส ต่อมาก็คือทองเพทาย ใครสายงา สายแบบสายมะพร้าวขูดอะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าน่าจะชอบนะจ๊ะ งาหอม ส่วนอันนี้ก็คืออาลัวกะทิ อาลัวก็คือที่หนึ่งในใจฉันตลอดเวลา และสุดท้ายก็คือทองไพฑูรย์ที่ฉันชอบ อันเนี้ยเลิศ ฉันชอบเขา